อุ้ย สวย
สวย
อุ้ย แดงเลยอะ เฮ้ย คันนี้ คันนี้ จม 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 เออ อุ้ยจ้ะ
ช่วย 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 ช่วย
อุ้ย มาคู่ อุ้ย แดงทั้งคู่เลย เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้ย
เฮ้ย
ให้โดนใช่ไหม นี่
สวัสดีค่ะ พบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะ ช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ วันนี้ปันก็มาหาหมายตกปลากันนะคะ แล้วหมายที่เนี่ย ปันไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อต้นปีอะไรนะ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา น้ำแห้งนะคะ มันแล้ง แล้วเขาก็เปิดเขื่อนให้จับปลาไปแล้วนะคะ อันนี้ปันก็จะมาทดลองดูว่า ปลาจะกินเบ็ดปันหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ปันก็ไปมาหลายที่แล้วนะคะ จนพี่คนนึงเห็นปัน เขาก็เลยแนะนำว่าลองไปดูนะคะ ปันก็เลยจะลองมาที่นี่ค่ะ ช่วงนี้หาตกปลาไม่ค่อยได้นะคะ ไปที่ไหนก็แบบมันแห้งแล้งไง ปีเนี้ยไปที่ไหนก็น้ำแห้งแล้ว ชาวบ้านก็จะลงจับปลาหว่านแหลงตะคัดนะคะ เราก็เลยไม่ใช่ หมายถึงว่าปลามันก็หมดได้นะคะ เราก็ไม่มีที่ให้ตกปลาข้างๆ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วดูที่พี่เขาแนะนำมาดูสภาพ
ตอนนี้คือเหนื่อยมากนะคะ ดูดิ ต้องฟันทางลงมาเองนะคะ
เนี่ย
นี่
ทางลง
ขอบคุณที่แนะนำนะคะ <laughs> นี่ เดินลงมาแบบเหนื่อยมาก ร้อนมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่กลางหุบเขาอะอบมากเลยค่ะ ไป ปันก็จะมาลองตกปลาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ว่าหมายเนี่ยจะมีตัวให้เราตกหรือเปล่า <sighs> โดน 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 เฮ้ย ได้แล้วค่ะ ตัวแรกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ไซส์ก็ไม่โตนะคะ หาไซส์แบบโตๆไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าไซส์นี้ก็ใช้ได้ค่ะ เมื่อกี้มันกินทุ่นลอยปันกลางน้ำนะคะ ปันดึงไม่ทัน มันกาดยากอะเนาะ
กะจังหวะยาก
ใช่ แต่ก็ลองดูนะคะ โดน
ให้โดนใช่ไหม นี่
ได้แล้วค่ะ
กินสปิวนะฮะ
ใช่ ไซส์ก็มีแต่ประมาณนี้นะคะ
เอ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว
เอ้ย
มีแต่ไซส์เนี้ย
ตัวเล็กแต่อ้วนนะ
เออ ป่องเลยอะ
ก็คือปลาที่เนี่ยก็มีแต่ไซส์นี้นะคะ เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำแห้ง เอ้ย ปันก็มาจับปลาอยู่ ปันก็มาจับปลากันอยู่ น้ำแห้ง เขาเปิดให้ชาวบ้านเนี่ยมาจับปลากัน แล้วในนั้นก็มีปันด้วยนะคะ แล้วอันเนี้ยน้ำฝนตกเนี่ย น้ำเพิ่งจะมา พอน้ำมาเนี่ยปลาก็เลยเริ่มโตขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาปล่อยปลาทุกปีค่ะ เพื่อให้แบบเปิดให้ชาวบ้านจับปลา
จบแล้ว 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 <laughs> โอ้ มากินพอดีเลย
อธิบาย อธิบาย อธิบายที
ฮะ ก็คือเขาจะปล่อยให้หาทุกปีนะครับ แต่ก่อนจะปล่อยก็คือหลังจากปล่อยไปแล้วเนี่ยเขาก็ปล่อยปลาให้โตใหม่ทุกปี ทุกปี ตรงนี้ก็คือเคยมาแล้วนะครับ คือมาเหวี่ยงแหสวิง ตอนน้ำแห้งที่เขาเปิดให้ปล่อย
ใช่ แต่ว่าผู้ปันเนี่ยไม่เคยมาตกปลานะคะ คือแบบยังไงมันลำบากมาก ทางที่ลงมานะคะ ดูคือมันรกมาก
ไอ้ต้นหนามๆเนี่ยเต็มรอบๆเลย ต้องฟันแล้วเดินมานะครับ ดูเป็นช่องอะ เอา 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 ติดปลา เอา เฮ้ย
ใหญ่ขึ้นแล้ว
ใหญ่ขึ้นแล้ว อุ้ย มาอีกแล้ว นี่มันกินไม่จมนะฮะ คือแบบถ้าทุ่นเริ่มนอนหรือเริ่มตะแคงเนี่ยเราก็ลองวัดดูละ
ใช่ใช่ เปอร์เซ็นต์ที่ได้ก็มีเยอะ เปอร์เซ็นต์ที่หลุดก็มีเยอะค่ะ
<laughs> พอๆกัน ทั้งได้ทั้งหลุดพอๆกัน อุ้ย สวย
สวย
อุ้ย แดงเลยอะ เฮ้ย คันนี้ คันนี้ จม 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 เออ อุ้ย จ้ะ
ช่วย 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 ช่วย
อุ้ย มาคู่ อุ้ย แดงทั้งคู่เลย
ใส่ถุงมือแป๊บนึงนะ
ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือ หลุดยังตัวนั้นอะ
อุ๊ย ยัง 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 อุ๊ย มาเป็นคู่เลยค่ะ
โอ้ย
จมสวยเลย
ใช่
พอตัวใหญ่เนี่ยกินง่าย
ดูฮะ แดงเลยนะ โอ้ มันแดงอะไรขนาดนี้อะ เออ
ปลานิลตัวแดง
มันแดงเลยอะ แล้วมาเป็นคู่เลยนะ ไซส์แบบคู่เดียวกันนะเนาะ
ต้องรีบขึ้นเผื่อมาเป็นฝูงวะ
เออ ต้องรีบ ต้องรีบ เผื่อมันมาเป็นฝูง ปันปันบอกนะฮะ ก่อนแล้วครับ อุ้ย สวย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ
สวย้
ย
เฮ้ย สวย
ต่อแล้วต่อแล้วต่อไปมาก
หืม
ค่อยๆ จมโดนครับโดนครับ โดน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 
ต้องปล่อยให้จมอย่างเดียวค่ะ
ไว้จมนานๆเลยนะ
ใช่ แล้วก็จมมันกระชากปันตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันก็เลยวัดส่วนไง
ให้มันกระชากคืนไปแล้ววัดสวน เรารู้เทคนิคแล้วนะครับ ตกปลาแต่ละที่เทคนิคก็ต่างกันไป ต่อแล้วจมจม โดนไหมโดนสิครับ
โดน เฮ้ย หน้าดินไซส์เล็กอะเอ้ย ไอเนี่ยไซส์มันเล็กกลางน้ำอะแต่พอข้างๆอะตัวใหญ่อะ อุ้ยโดนโดนโดน เขาบอกแล้วว่าข้างๆเนี่ยตัวใหญ่กว่ากลางน้ำอีก
แต่ก็
งงจริงๆใช่ก็มันกินไวกว่า
ยังตกกลางน้ำอยู่ เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอกแล้ว
เมื่อกี้มันกินแล้วไม่โดนมันก็โยนไปใหม่ปุ๊บมันกินเลย โอ้โหกินง่ายมาก
เออ นี่ บอกแล้วว่าให้รีบย้อนไปมันยังอยู่แถวนั้นแหละ ไม่ก็ปันลองออกทางอุ้ยต่อ จมนานเออ จมนาน
ไซส์เล็กแต่อ้วนมากค่ะ ไซส์ก็ใช้ได้นะคะ ไซส์
อะไรนะ ไหนไหนดูดู อ๋อโอเคโอเค เราไม่ออกเสียงนะครับเราแค่แบบลิปซิงก็พอ ต่อแล้ว ดึง
คน ยาฮ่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 านี่ค่ะ นี่มาดูปลากันค่ะ ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ไซส์ก็ใช้ได้นะคะ นี่ได้หลายตัวเลยค่ะ
เล็กใหญ่ มีสายทอดกรอบ
จุ๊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 
อ๋อจุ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 
นี่หมายนี้ปันก็มาเปิดเองเลยนะคะ มาฟันทางลงเองเลยค่ะ เพราะมันรกมาก
เนี่ย
เดินแทบจะไม่ไหวเลยนะคะ อันนี้เราก็เปิดใหม่เองค่ะ หมายนี้ก็คือเราไม่คิดว่าปลาจะกินนะคะ แล้วปันก็เตรียมเหยื่อมาไม่เยอะแค่ทดลองไงว่าจะมีปลาหรือเปล่านะคะ สรุปก็คือเราได้กับข้าวกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้ววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคน ปันก็ฝากเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะ ฝากไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะ ทั้งเพจแล้วก็ YouTube ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ